สวัสดีครับ กลับมาติดตามบูเช็กเทียนใน YouTube Channel กันต่อนะครับ เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นฮ่องเต้ ก็ อยู่กับ ร่ำสุรา และบูเช็กเทียนนั้น เหลี่ยมคม เอาพี่สาวตัวเอง ซึ่งสวยไม่แพ้บูเช็กเทียน เข้ามาในวัง มาอยู่เป็นเพื่อน แท้ที่สุดนั้นต้องการให้ฮ่องเต้นั้นอยู่กับพี่สาวตัวเอง และเพื่อให้หลงไหลไม่มายุ่งเกี่ยวกับงานข้อราชการ และก็เป็นดั่งที่บูเช็กเทียนวางแผน ฮ่องเต้ก็ไปมีอะไรกับพี่สาว แล้วก็ หลงไหลในความงามทั้งพี่น้องก็ช่วยกัน แต่บูเช็กเทียนก็หาเล่าเรื่องอะไรที่เป็นความลับให้พี่สาวฟังไม่ หลังจากนั้นบูเช็กเทียนนั้นเหมือนรับราชการว่าราชการอยู่ตลอดเวลา ดูงานตลอดเวลาและก็เสด็จออกไปดู ความยากไร้ความทุกข์ยากของประชาชน ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างมากเลย ว่าแม้จะทั้งเป็นพระมเหสีซึ่งต้องสมควรจะเสวยสุขกันอยู่ในวัง แต่กลับมาดูแลประชาชนว่าทุกข์ยากอย่างไร กลายเป็นที่รักของคน และก็กลายเป็น ที่เกรงกลัวของเสนาบดี และก็วันเวลาของเธอก็มาถึง เมื่อบูเช็กเทียนสามารถกำทุกอย่างในมือได้ วางแผนทุกอย่าง ฆ่าเสนาบดีทุกคนที่เคยรังแกบูเช็กเทียน ที่บอกว่าขอให้เจ้าไปเป็นชี หาข้อที่ทำให้เขาเกิดความผิด และ สมควรที่ต้องประหารชีวิต และไม่ว่าเขาจะทำเขาเลยอุทธรณ์อย่างไรก็ตามที บูเช็กเทียนก็หาเหตุผลพูดกับฮ่องเต้ว่าไม่ได้ปล่อยให้เป็นยาพิษ ต่อไปใน ราชวงศ์นี้ต่อไปไม่ได้ ก็ประหารไปคนละคนคนละคน หมดศัตรูเสี้ยนหนาม ปรากฏว่า พวกใครก็พวกเขา你是我的人他是他的人คุณเป็นคนของฉัน我的人他是他的人了他的人了มีวันหนึ่ง ก็มีเสนาบดีคนหนึ่ง ไปทูลฮ่องเต้ว่าฮองเฮาซึ่งติดคุกอยู่ในวังเนี่ยหลายปี ตอนนี้ประชวรหนัก คงจะใช้ชีวิตต่อไปได้ไม่นานถ้าหากว่าจะต้องอยู่ในคุกเช่นนั้นอยากหาโอกาสได้เฝ้า กราบพระบาท ฮ่องเต้อีกครั้งหนึ่ง ฮ่องเต้นั้นก็เป็นคนอ่อนแอแล้วเป็นคนที่ เหรอ เขาเรียกอะไรนะความสัมพันธ์เก่าๆก็ยังมีก็คิดถึงแล้วก็ห่วงหาอาทร ก็ ขันทีก็เห็นฮ่องเต้ลังเลก็บอกว่าขอให้มีพระบรมราชโองการปล่อย ฮองเฮาออกมาสิพยาคะ อาจจะไปอยู่ห้องไกลๆหรือ อีก ศาลาหนึ่งอะไรต่างๆก็ได้ ฮ่องเต้เหรอเอาอย่างนั้นเหรอ ฮะ แต่เสนาบดีก็ แอบทูลฮ่องเต้ว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะพะยะค่ะ อย่าให้ พระนางบูเช็กเทียนนั้นทรงทราบ ฮ่องเต้ก็พอจะรู้ ก็ เขียนก็มีการขอให้ปล่อยในวันจันทร์ที่จะถึงวันนี้มัน วันอาทิตย์ วันจันทร์คือพรุ่งนี้จะถึง แล้วก็ ม้วนเก็บเอาไว้ ไม่มีความลับในโลก ท้ายที่สุด อู่เจ๋อเทียนบูเช็กเทียน看见了看见这个文章了เห็นเอกสารตรงนี้แล้ว บูเช็กเทียนนั้นมือสั่นเลย มันจะต้องออกมามันก็ต้องมาล้างแค้นข้าอย่างแน่นอน เราจำต้องเซียนซาเตียวท่า เราจำเป็นจะต้องเซียนชูโส ออกลงมือก่อน เราจำเป็นต้องออกลงมือก่อน ฆ่ามันเสีย จะปล่อยพรุ่งนี้เหรอ ตอนบ่าย 3เหรอ จะได้เห็นดีกัน และในค่ำคืนนั้น บูเช็กเทียนพร้อมทั้งขันที พร้อมทั้งทหาร ส่วนหนึ่ง 5-6 คนก็เดินเข้าไปข้างใน คุก ตั้งแต่ก็ตะโกนบอก ฮองเฮา พระนางบูเช็กเทียนเสด็จให้ทำความเคารพ ปรากฏว่า ฮองเฮาก็เงยหน้าขึ้น กูไม่ทำความเคารพมัน อีจวดชาติชั่วอีตัวร้าย มึงรังแกชีวิตกูกรรมมันจะต้องตกอยู่กับมึงตลอดไป ข้าจะลองดูข้าจะคอยดูวันที่มึงโดนชะตากรรมกระหน่ำชีวิตมึงจะไม่มีความสุขมึงทำกรรมไว้กรรมต้องตอบสนองมึง มึงเลวหาใครเลวเท่ามึงอีกไม่ได้ บูเช็กเทียนนั้นยิ้มตลอดเวลา มาตะเหา มาตะเหาแปลว่าโอ้ด่าได้ดีมากเลย 很棒很棒ยอดเยี่ยม很棒ใช่มาใช่มาด่าสิ ใช่มาใช่มา我要听ฉันอยากฟัง มา ฉันอยากฟัง นั่นแหละ ต่อให้ข้าด่าแกไงแกก็มันหน้าด้านแกมันไม่มีความรู้สึกหรอก <laughs> สิ่งที่กูจะบอกมึงก็คือยังไงก็ตามที เมื่อวันที่กูหลุดพ้น ชะตากรรมชีวิตของมึงจะต้องมาถึง <laughs> กูเช็คเทียนหัวเราะ <laughs> โอ้คิดไกลเนาะ คิดไกลเนาะ ชะตากรรมชีวิตข้าจะมาถึง วันที่เจ้าหลุดพ้นแล้วเหรอ <laughs> เก่งมากเขาปั้งอะ 等啊我等你我等你เหรอ ฉันจะรอแก <laughs> ฉันจะรอแก อ๋อ โอ้ว่างจี้เหรอโอ้ฉันลืมไป จะเอาของมาฝาก เจ้าอุ้ย เรียกเจ้าดีหรือเปล่าเนี่ย ต้องเรียกเสด็จพี่ <laughs> เสด็จพี่ <laughs> มีของสองอย่าง มาถวาย มาถวาย <laughs> อย่างแรก โอ้ มีสุรา ที่จะมาให้ดื่ม <laughs> อย่างที่สอง มีผ้าขาวที่จะให้มาคล้องทำให้สวยงาม <laughs> เลือกเอา ระหว่างเหล้า <laughs> กับผ้าขาว จะเลือกแบบไหน <laughs> ฮองเฮารู้ทันทีเลยว่านี่คืออะไร เพราะเหล้าสุรานั้นคือต้องมียาพิษซึ่งเขาไว้ฆ่าคนที่จะให้คนตายนั้นก็จะให้กรอกยาพิษ ในสุราหรือเอาผ้าขาวนั้นแขวนคอตาย ฮองเฮาก็บอก ก็เริ่มกลัวแล้วตกใจ ไม่นะ ไม่นะ ข้าจะไม่รับใดๆทั้งสิ้นข้าไม่เอาข้าไม่เอา ข้าเป็นฮองเฮานะใครอย่าบังอาจมาแตะต้องตัวข้า ใครอย่ามาบังอาจแตะต้องตัวข้า หลี่จั่วม่องมาบูเช็กเทียนก็บอกว่าหลี่จั่วม่องมา ฝันไปหรือเปล่า ฝันไปหรือเปล่า นี่ยังเป็นฮองเฮาอีกเหรอเนี่ย还是ฮองเฮา吗还是皇后吗不是了ไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> 哎今晚我太开心了 <laughs> คืนนี้ ข้ารู้สึกมีความสุขเหลือเกิน เนาะมีความสุขอย่างเดียวไม่ได้ ต้องให้เสด็จพี่มีความสุขด้วย ทหาร เอาเหล้า ให้เด็ดพี่เลยดื่ม ข้าไม่ดื่ม อย่ามาบังอาจแตะต้องตัวข้าอย่ามาดองอาจแตะต้องตัวข้าข้าคือฮองเฮาข้าคือฮองเฮา บูเช็กเทียนแบบว่า จับไว้เดี๋ยวนี้ ปรากฏทหารก็จับไว้แล้วก็จับสี่คนก็จับช่วยกันจับแล้วก็ บูเช็กเทียนเนี่ยเป็นคน เอามือเนี่ยไปบีบหน้าฮองเฮา จำวันที่แก รังแกข้าหน่อยว่าชีฟู่วะ วันที่แกบีบหน้าข้าได้ไหมว่าข้าจะต้องตายด้วยมือของแก <laughs> หายจี้เต๋อมา ยังจำได้ไหม แล้วก็เอามือไปบีบปากฮองเฮา จี้เต๋อมา แล้วก็บอกขันที กอกเหล้า กอกเหล้าขันทีก็เอาเหล้ากอกเข้าไปนี่ก็เปีย ก็บีบหนัก จนเขาต้อง ปรากฏฮองเฮาก็จะไม่ดื่มเข้าไป ทหารก็เลยเอามือเนี่ยทุบไปที่ท้องของฮองเฮาก็เลยจำเป็นที่ต้องเหล้านั้นก็ต้องลงไปแล้วก็กอกเข้าไป บอกเข้าไป ไม่นะ นี่我咒你ฉันสาปแช่งแก不好死แกจะต้องไม่ตายดี แก นี่杀我แกฆ่าฉัน我咒你我咒你แล้วก็ตาย บูเช็กเทียนก็บอก ให้ดูซิ ยังหายใจอยู่ไหม หัวใจยังเต้นอยู่ไหม เช็คดูให้ละเอียดอีกที เจียนฉา เสียงซี่เจียนฉาเสียงซี่แปลว่า เช็คดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่าก็ไปดู ลมหายใจก็ไม่มีหัวใจก็ไม่เต้น เหล้ายังมีคงเหลือไหม เหล้ายังมีเหลือไหม มันยังเหลือพะยะค่ะ กรอกซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่ตายแล้วนะก็ยังเทจับมาแล้วเทแล้วกรอกซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เผื่อดวงมันจะแข็ง <laughs> ดีละ แล้วก็เสด็จกลับ ปรากฏมีพระราชโองการวันรุ่งขึ้น มาปล่อย ฮองเฮา แต่ก็ได้รับการตอบมาว่าฮองเฮาเสียชีวิตแล้ว ฮ่องเต้รู้ทันทีว่าคนที่ต้องทำนั้นต้องเป็นบูเช็กเทียนก็เดินกลับไปมาบอกกับบูเช็กเทียนเจ้าช่างโหดเหี้ยมนักเจ้าฆ่าแม้กระทั่งฮองเฮาฮะทำไมเจ้าโหดเหี้ยมขนาดนี้ฮองเฮาซึ่ง ออกมาก็ทำอะไรไม่ได้เจ้ายังฆ่าเขาได้ลงคอหรือ บูเช็กเทียน ว่านซุยว่านว่านซุยขอ มีพระชนมายุ10,000 ปี ใช่ ข้าเป็นคนที่ฆ่าฮองเฮาเอง เด็กพี่จำได้ไหม วันที่หม่อมฉันถูกเขารังแก วันที่หม่อมฉันถูกเขาจะต้องฆ่า ถูกเขาแทบจะปลิดชีวิต แต่พี่จำไม่ได้แล้วเหรอ แล้ววันนั้นเด็กพี่ช่วยอะไรข้า ช่วยหลักข้าได้บ้าง ไม่ได้ วันนี้ ใช่ มีพระบรมราชโองการสิพยคะ ให้ข้าหม่อมฉัน ฮ่องเต้ก็รู้ว่าตอนนี้อำนาจทหารเนี่ยอยู่ในมือของบูเช็กเทียนหมด โอ้我气死你了我气死你了โอ้โหกูแค้นอีกนะกูเจ็บใจอีกนะ ว่าแล้วก็แบบเดินออกไปจากห้องกลับไปห้องแล้วก็ไปร่ำสุราเฮ้อจิวะ ร่ำสุราแล้วสลบสลาย หลังสุดนั้น มี พงศาวดารได้เขียนไว้ว่าการตายของฮ่องเต้นั้น มาจากพิษสุราที่ บูเช็กเทียนนั้นพยายามปรนเปรอ และก็ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรง ก็สวรรคต บูเช็กเทียนสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น กษัตริย์ องค์แรกที่เป็นผู้หญิง ฉะนั้น ในประวัติศาสตร์เป็นกษัตริย์องค์แรกที่ขึ้นมาเป็นผู้หญิงและอายุยืนและครองราชย์นานที่สุดนั่นคือบูเช็กเทียน วันซุยวันวันซุยขอบพระคุณครับ